นิดสวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวคุณลูกค้าเป็นครั้งที่สองนะคะ เดินทาง
ลูกคุณพี่ถ่ายก่อนทำค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ด้วยการยกโกยกล้ามเนื้อค่ะ ความร่องแก้มร่องน้ำหมากถูใต้ตา ให้กระชับก่อนที่จะเข้าห้องอบค่ะนะคะ อบหนังศีรษะฝ่าเท้าเพื่อเลือดลมเดินสะดวกนะคะ เพื่อให้คลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะนะคะ แล้วก็มาอบข้อหม้อคืออบภายในค่ะนะคะ
เนี่ยจะได้ลดตรงนี้ลง เนี่ยน้ำย้อยอ่ะ
พออบภายในเรียบร้อยแล้วก็มาอบกันทั้งตัวนะคะ เพื่อสุขภาพแล้วก็ไขมันที่อ่อนตัวทั้งตัวพร้อมที่จะให้เราเดนน้ำเหลืองเสียไขมันเสีย ลงขมิ้นดินสอพองกันทั้งตัวค่ะ แล้วก็ลงกาแฟทับอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ พอเสร็จจากตัวแล้วนะคะ ก็จะมาปั้นแต่งไขมันบนใบหน้านะให้เข้ารูปค่ะนะคะ จะเน้นความเหนียงความคอคุณพี่ในวัยหกสิบกว่านะคะทำเป็นครั้งที่สอง การทำงานซ้ำนะคะทำให้มีประสิทธิภาพของงานค่อนข้างสูงค่ะนะคะ เพราะว่าครั้งแรกเรายังไม่โฟกัสจุดไงคะ เราทำโดยรวมทั้งหมด พอครั้งที่สองคุณพี่บอกว่าให้เน้นความเหนียงก็กระชับความเหนียงกับความอ่าแก้มห้อยค่ะนะคะ แล้วก็มาสครับผิวนะคะด้วยสมุนไพรค่ะโยเกิร์ตค่ะนะคะผลัดเซลล์ผิวค่ะนะคะวัยหกสิบกว่าเซลล์ผิวค่อนข้างจะเยอะก็ต้องผลัดเซลล์ผิวค่ะนะคะ ลงกาแฟนะคะมาร์คทิ้งไว้ประมาณอ่ายี่สิบนาทีค่ะนะคะลดฝ้าลดกระใบหน้าหมองคล้ำกาแฟตัวนี้จะช่วยได้เยอะค่ะนะคะ เทคนิคนี้คือการอ่าโกยความอ่ามุมปากตกนะคะ โกยความร่องแก้มนะคะ หางตาตกค่ะนะคะ นิดจะพยายามจะให้คุณลูกค้าเข้าใจเทคนิคว่าทำไมนิดต้องอ่านวดวิธีนี้นะคะ เห็นไหมคะ ความแก้มตก ความคิ้วตกนะคะ ก็ต้องใช้ความโกยไขมันหรือว่ากล้ามเนื้อให้มันกระชับให้ได้รูปค่ะนะคะ ความร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ ถุงใต้ตา ก่อนที่จะล็อกค่ะนะคะ ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนล็อกเพื่อให้ไขมันที่เราโกยได้นวดได้ค่ะนะคะ ให้มันเข้าที่ค่ะนะคะ อ่า พอหลังจากอ่าล็อกแล้วนะคะ ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะนะคะ ที่เราสครับไว้ค่ะนะคะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดน้ำมะเขือเทศเพื่ออ่าเติมเต็มวิตามินแล้วก็ปิดรูขุมขนด้วยค่ะ มาครับด้วยแตงกวาแช่เย็นนะคะอ่าเติมเต็มวิตามินแล้วก็บำรุงผิวไปได้ด้วยในตัวค่ะนะคะ ปั่นเจลแก้ไข้เพื่อเก็บรายละเอียดของไขมันทั่วใบหน้าค่ะ แต่เน้นที่สุดก็ความร่องแก้มร่องน้ำหมากค่ะนะคะ ลงกัวซาเย็นค่ะ ลงมาร์คทองคำด้วยกัวซาเย็น ทำให้มันแนบชิดกับผิวค่ะนะคะ ทำให้มันเข้าไปบำรุงผิวอย่างอ่อนโยนและอ่อนเยาว์ค่ะ อ่า มาร์คเย็นทำให้ปิดรูขุมขนด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายหัวใจสำคัญก็คือการอ่าโกยความเหนียงค่ะ ตบวิตามินเข้าผิว มีน้องๆนะคะที่ในอาชีพเดียวกับนิด อ่า สงสัยและถามนิดมาว่า อ่า การโกยหน้าใช้ท่อนแขนลูกค้าจะไม่เจ็บเหรอ น้องคะใช้ความท้องแขนสิคะ ใช้ความละมุนของแขนเราอะค่ะ มันจะมีความเนื้อนะคะ ความมือเนื้อช่วงที่มันนุ่มอะค่ะ แล้วก็อุ้งมือที่ อ่า นุ่มอะค่ะเราจะไม่ตบตรงหรือว่าโกยตรงกับ
น้ำหนักขึ้นมันดูเหลือแต่เนื้อห้อย
อ่า หน้าของคุณลูกค้านะคะการตบอ่ากระตุ้นก็คือการตบ
มันดึงไงพอน้ำหนักขึ้นพุงดึงนมดึงมันเอวเอมันตกอยู่แล้วค่ะ
หลังมือเราเพื่อ ความกระตุ้นไขมัน อ่า ในอุ้งมือเราค่ะนะคะ ความนวดแขนหรือว่านวดมือก็ใช้ความนิ่มของอุ้งมือของเราอะค่ะนะคะ มันจะทำให้ อ่า ผิวของคุณลูกค้าไม่มีเอฟเฟกต์หลังจากการทำงาน แล้วก็น่าจะเข้ารูปได้ง่ายค่ะนะคะ ขอบคุณพี่ค่ะ ที่ไว้วางใจผู้หญิงบ้านๆ